ยูฮูสวัสดีค่ะน้องๆนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวให้ดูนะคะ มันอยู่ตรงไหนกันเอ่ย อยู่นี่ไง อยู่ในกล่อง ยูฮู ไดโนเสาร์ วันเล่เอ็กซ์โอ้ไม่ใช่ no will lay eggs ไดโนเสาร์นะคะ สูง 250 เซน แล้วก็มีไข่ projection function ตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า ในกล่องเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าตัวที่เราเลือกมาเป็นสีส้ม มาแกะกันเลยดีกว่า ตรงไหน แกะตรงนี้นะคะ จืดเห็นไหมมันเป็นสีส้ม โห มาแบบนี้เลยนะคะ ตึง เราคือหัวไดโนเสาร์คอยาว นี่เราคาบใบไม้ไว้ด้วย อ่ะหนึ่งชิ้น ชิ้นต่อไป อันนี้อะไรอะ ตึ๊ดโอ้โหอันนี้คือลำตัวของมัน แล้วก็ อันนี้คือหางใช่ไหมคะ ไข่นี่ในกล่องหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่า ตึ๊ดค่ะคือลำตัว และนี่คือหางนี่นะคะ น้องๆให้ผู้ปกครองประกอบให้นะคะ มันค่อนข้างแน่นนิดนึง นี่หางมันขยับได้ แล้วก็นี่ส่วน หัว ตึ๊ดเห็นกันไหมเอ่ยโอ้โห ตัวยังใหญ่เลย แล้วก็ยาวด้วยเขาบอกว่ายาวเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ 25 เซนนะคะ ว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้ 25 เซน แล้วก็มีไข่ เรามาลองดีกว่าว่ามันจะออกไข่ได้จริงหรือเปล่า ฝากไว้ก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวหาสวิตช์ก่อน อ๋อ ลืมบอก มันใส่ถ่าน AA 3 ก้อนนะคะ นี่ AA 3 ก้อน ไหน ตึดึง ไหนอะ ไหน สวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้ โชว์ จะเดินได้หรือเปล่า ตึดึ ตึดึเรามาลุ้นกัน อุ้ยนี่ไงน้องๆ เห็นไหมมันออกไข่มาแล้ว มันเดินไม่ได้นะในหญ้า โอ้โหมันออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันใหม่ดีกว่า ว่ามันออกยังไงกันนะคะ อีกรอบนึงเรามาลุ้นกันดีกว่า ตึดึงตึดึงอุ้ยออกไปแล้ว ตึดึงโอ้ ที่ไดโนอุ้ยมันมีไฟตรงตาไหนโปรเจคเตอร์ที่เขา นี่น้องๆเห็นไหมโปรเจคเตอร์มีตรงนี้ด้วย นี่ ไหนลองใส่มือดูดิ นี่มันเป็นรูปไดโนเสาร์ น้องๆอาจไม่เห็นเดี๋ยวพี่หา นี่ นี่นะคะ นี่เป็นรูปไดโนเสาร์ โอเคค่ะน้องๆ อันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย